สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปแนวทางที่ สอง ของวันนี้นะคะ แล้วก็เป็นคลิปแนวทางที่ ยี่สิบ ของงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สำหรับแนวทางนั้นแอดก็จะอ่านตามรายชื่อเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะเรียงตามนั้นหรือจะสามารถดูที่หน้าปกที่แอดกำลังขึ้นโชว์ให้อยู่ตอนนี้เลยก็ได้นะคะ เพราะทุกแนวทางนั้นหน้าปกจะอยู่ในคลิปทั้งหมดเลยสำหรับแนวทางในคลิปนี้แอดก็จะเริ่มที่แนวทางของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงนะคะ แนวทางของอาจารย์ก้าวหมวกขาว แนวทางของเลขเด็ดแอดพฤหัสนะคะ แนวทางของเลขเด่นเลขวิ่ง หนุ่มเชียงใหม่นะ แนวทางของ แอดพายตาเทพนะคะ แนวทางของอาจารย์ดลธัญญาหาร ซึ่งเป็นแนวทางล่างนะ แนวทางเลขดับบนแอดยาทิพย์ วี ไอ พี แนวทางเลขดับอาจารย์ก้าวหมวกขาวนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่แนวทางเลขดับแอดพิมมี่ ซึ่งแอดได้มาสามฉบับเลยนะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขดับหลักสิบบนนะคะ แล้วก็แนวทางที่เป็นเลขดับบนดับล่างนะคะ ยังไม่หายดีเท่าไหร่เนาะ ก็ เสียงก็จะไปบ้างนะคะ อ่ะเรามาเริ่มต้นเลยนะคะ ที่แนวทางของ อาจารย์อินตาเพชรเดแสงนะคะ สำหรับผู้ที่แล้วนะคะ เจ้านี้เข้าใช่ไหม เข้าตัวไหนล่ะ นี่เข้าแนวทางได้เด่นล่างห้านะคะ แล้วก็ได้ห้าห้าสองตัวล่างตรงๆเลยนะคะ สำหรับในงวดนี้แอดได้มาแบ่งปันนะคะ อาจารย์อินตาเพชรเดแสงบอกว่าให้เด่นบนอยู่ที่เลขหนึ่ง แนวทางสามตัวเด่นๆนะคะ ก็คือเก้าหนึ่งสี่ รองเก้าหนึ่งห้านะคะ ให้คู่ตัวบนมาก็จะมีหนึ่งสี่หนึ่งเก้า เก้าสี่หนึ่งห้า และห้าเก้านะคะส่วนแนวทางล่าง ให้มาเด่นล่างอยู่ที่สอง ให้สองตัวล่างมาก็จะมีสองสี่กับสองหก นะคะ สำหรับในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าแนวทางของอาจารย์เพชรแสงเนี่ย จะเข้าที่เป็นชุดสองตัวหรือว่าแนวทางที่เป็นเลขเด่นด้วยนะคะ เพราะว่าเจ้านี้ ให้แนวทางบนชอบออกล่างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะให้กันไว้ด้วยนะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์เพชรแสงนะ ต่อไปค่ะเป็นแนวทางของอาจารย์ก้าวหมวกขาวนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางชุดสองตัวมาสองคู่ในแถวเดียวกันนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางบนนะ สำหรับคู่ที่แล้วนั้นเข้าใช่ไหมตามนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ ส่วนใหม่ส่วนเก่าก็ว่ากันไปนะคะ เรามาดูนะคะ เรามาดูฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายมือแอดนะ งวดที่แล้วนั้นก็ เข้าที่เป็นคู่โต๊ดบน ห้า หกกับห้าสองนะคะ แล้วสำหรับในงวดนี้เรามาดูนะอ่าด้านล่างนะคะเห็นไหมด้านล่างนะคะสำหรับในงวดนี้อ่า จะเป็นยังไงก็มาลุ้นกันนะ และเรามาดูฝั่งขวามือแอดนะคะก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะซึ่งที่แล้วนั้นก็เข้า ที่เป็นคู่ สองห้า สองตัวบนเข้าตัวกลับนะคะแล้วก็ได้คู่ตัวบนสองหกด้วยนะคะแล้วสำหรับงวดนี้อยู่ด้านล่างฝั่งขวามือนะคะเห็นไหมคะเห็นไหมเดี๋ยวขยายให้ดูนะคะทั้งทั้งสองสูตรเลยนะคะ ขยายให้ดูได้เท่านี้แคปหน้าจอไปนะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์ก้าวหมวกขาวนะคะถ้าใครชอบแนวทางของท่านนี้นะคะก็เข้าบ้างหลุดบ้างก็ว่ากันไปเนาะเป็นไปตามสูตรที่แต่ละท่านนั้นได้ ทำได้คิดขึ้นมานะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูแนวทางของท่านนี้นะคะแอดพฤหัสนะซึ่งแอดได้มาเป็นแนวทางเลขเด่น เลขเด่นนะคะอันนี้คือเด่นบนล่างนะให้มาก็คือสองกับสามนะคะสองกับสาม นะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะคะสำหรับแนวทางแอดพฤหัสต้องบอกว่าแอดได้มาเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะแต่ถ้าแอดได้มาเพิ่มเติมอย่างไรนะคะแอดก็จะลงให้อีกแน่นอนนะคะแคปหน้าจอไปสำหรับ คลิปนี้นะคะเลขเด่นแอดพฤหัสสองกับสามนะ ต่อไปค่ะต่อไปเป็นแนวทางของอาอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นะคะซึ่งเป็นแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งเขาบอกว่าในงวดนี้ห้ายังอยู่นะครับสำหรับนักวิ่งให้วิ่งหกแล้วได้ตังค์นะคะอ่างวดนี้ห้าหรือว่าหกจะมาเราก็มาลุ้นกันนะคะซึ่ง ถ้าเจ้านี้มานะคะก็สามารถมาได้ทั้งหมดทั้งล่างนะคะอืมก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่าใครนะคะที่ชอบลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะหรือถ้าแอดได้มาเพิ่มเติมอย่างไรนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนนะแอดก็จะลงให้นะคะแล้วก็จะขึ้นหน้าปกไว้ให้แต่ถ้า แนวทางของท่านนั้นนะคะมี หลายฉบับสำหรับในคลิปนั้นนะคะแอดก็จะวงเล็บไว้นะคะว่ามีกี่ฉบับหนึ่ง สองหรือว่าสามก็ว่ากันไปนะคะต่อไปค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดพายตาเทพนะคะสำหรับผู้ที่แล้วนั้นไม่เข้านะคะกากบาทแดงๆเลยนะสำหรับในงวดนี้แอดได้มาแบ่งปันให้มาก็คือหนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สามประมาณนี้นะคะอ่างวดนี้ก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่าแอดพายตาเทพนะคะเจ้านี้แอดลงให้บ่อยนะคะก็เข้าบ่อยเหมือนกันนะคะงวดนี้ก็ลุ้นกันว่าจะเข้าหรือเปล่าต่อไปค่ะเป็นแนวทางของอาจารย์อุดมยาหารนะคะซึ่ง เจ้าเนี่ยได้มาเป็นทางล่างนะคะงวดที่แล้วนั้นไม่เข้านะใช่ไหมคะเพราะออกห้าห้าเนาะสำหรับในงวดนี้นะคะให้มาทางล่างนะคะก็คือสามศูนย์กับสามแปดนะคะเน้นๆเลยนะคะถ้าใครชอบจัดไปไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะสำหรับชุดสามตัวนะคะยังไม่ได้มานะถ้าได้มาอย่างไรแอดก็จะลงให้นะคะแล้วก็จะ บอกไว้ด้วยนะคะว่าเป็นแนวทางบนนะคะชุดสามตัวยังไม่ได้มานะบอกก่อนเลยอ่า ต่อไปค่ะเป็นแนวทางเลขดับนะคะเริ่มที่แนวทางเลขดับบนของแอดยาทิพย์ วี พี นะคะซึ่ง งวดนี้ให้ดับบนทุกหลักอยู่ที่เก้านะคะเมื่อกี้แอดหาไม่เจอนะคะว่าแอดลงให้หรือเปล่าแอดก็ต้องขออภัยด้วยนะอ่ะเรามาเรามาดูงวดนี้นะคะงวดนี้ แอดยาทิพย์ให้ดับบนอยู่ที่เก้านะคะอ่าจะผ่านหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นแนวทางเลขดับของอาจารย์เก้าหมวกขาวนะคะซึ่งเป็นดับคู่บนตรงแล้วก็ดับคู่ล่างตรงทั้งหมดสิบชุดนะคะเรามาดูฝั่งซ้ายมือแอดนะคะก็จะเป็นแนวทาง ดับคู่บนตรงนะคะสำหรับผู้ที่แล้วนั้นผ่านใช่ไหมคะ แล้วสำหรับในงวดนี้แอดกำลังทำ วงกลมสีแดงครอบไว้นะคะงวดนี้นะคะงวดนี้แคปหน้าจอไปนะเดี๋ยว เอาแนวทางดับบนตรงก่อนนะคะ อ่าให้มางวดนี้นะคะดับบนตรงนะคะก็จะมีหกห้า เจ็ดแปด แปดหนึ่ง เก้าสี่ ศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์ สองสาม สามหก สี่เก้าและห้าสองนะคะจะผ่านอีกหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะแล้วเรามาดูฝั่งขวามือแอดนะคะก็จะเป็นแนวทางดับล่างสิบชุดนะคะตรงๆนะงวดที่แล้วนั้นก็ผ่านใช่ไหมคะและสำหรับในงวดนี้อาจได้มาแบ่งปันนะคะอ่าอยู่ฝั่งขวาสุดเลยนะคะให้มานะคะก็จะมีหกสี่ เจ็ดสาม แปดสอง เก้าหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้า สองแปด สามเจ็ด สี่หกและห้าห้านะคะซึ่งดับตรงๆเท่านั้นนะคะย้ำนะคะว่าดับตรงๆเท่านั้นนะคะอืม แล้วเรามาปิดท้ายที่แนวทางเลขดับของแอดพิมมี่นะคะซึ่งแอดได้มาสามฉบับนะฉบับแรกนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางเลขดับหลักสิบบนนะคะงวดที่แล้วนั้นแอดพิมมี่ให้ดับหลักสิบบนอยู่ที่เลขหกนั้นผ่านใช่ไหมคะอ่าสำหรับในงวดนี้นะแอดพิมมี่ให้ดับหลักสิบบนอยู่ที่เลขศูนย์อ่างวดนี้จะผ่านอีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะต่อมาค่ะฉบับที่สองนะคะก็จะเป็นแนวทางเลขดับบนทุกหลักนั่นเองงวดที่แล้วนั้นให้ดับบนทุกหลักอยู่ที่สองผ่านไหมผ่านไหมไม่ผ่านนะคะเพราะว่าสองอยู่ที่หลักหน่วยเลยใช่ไหมคะสำหรับในงวดนี้นะคะแอปพิมีให้ดับบนทุกหลักอยู่ที่เลขสามอ่างวดนี้จะผ่านอีกไหมเราก็มาลุ้นกันและฉบับที่สามนะคะก็จะเป็นดับล่างทุกหลักนะงวดที่แล้วแอปพิมีให้ดับล่างทุกหลักอยู่ที่สี่นั้นผ่านใช่ไหมคะสำหรับในงวดนี้นะแอปพิมีให้ดับล่างทุกหลักอยู่ที่ศูนย์อ่างวดนี้จะผ่านอีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบดับนะคะ สามารถที่จะดูได้ที่ท้ายคลิปนะคะ แต่บางคลิปอาจจะไม่มีนะคะ และคลิปนั้นเนี่ยแอดก็จะบอกนะคะว่าไม่มีเลขดับนะคะ ค่ะ แอดก็ต้องขอบคุณในทางทุกๆทางเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ ถ้าชอบนะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางที่แอดได้นำมาแบ่งปัน หรือถ้าแอดนั้นนำเสนอผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องบอกว่า แอดจะลงทางให้ทั้งหมด สาม คลิปนะแต่ว่าจะลงให้เป็นช่วงๆไปนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ